สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาทำ
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับขอบคุณมาก
หนวดดำ หกดาว
เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไป
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน คลิป คลิปไม่ใช่คลิป
ทำ damage แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงนะ
แค่ข้าม มาแล้วนะ
แค่มาบอก
ไปหามุมดีๆดีกว่าตัดไป
ใครดูแล้วบอกด้วย
ตอนนี้เราก็มาถึงมุมที่เราอยากได้แล้ว
เม้นด้วยนะ
กดดูที่กระเป๋า เลื่อนกดดูหนวดดำ
ไปไปเรื่อย
เย้ ครบทุกตัว
ใครดูแล้วบอกด้วยนะ
เมื่อจัดฉากมาเลยที่ไม่ได้จัดฉากลงมาตายเดี๋ยวเราครบเลย
ลงตาเดียวจริง
โอ้ ทำไมมันแหลกจังเลย
แต่ไป
หนวดดำหกดาวไหนดูหน่อย
อืม แป๊บหนึ่งนะเราขอหา อะไรที่ เราอยากเล่นดีกว่า
เรา
มาแล้วนะครับ ก็ เล่นแบบอะไรดี อืม Blox Fruits แล้วกัน คนที่ดูคลิป Blox Fruits หรือคลิปแรกของผมนะก็ขอบคุณด้วยนะครับ ไม่ต้องพูดไปไปไป มาแล้วนะ ก็เลือกเลยจนสลัดอยู่แล้ว ไหนดูหน่อยว่ามีผลอะไรขายบ้าง หึ มีโปร หึสั่น ไปราคาของเอาตึงๆ ตัด มาเราเจอแล้ว มันเหล็กมากเลย Blox Fruits หาย ตัด ดูนั่นสิ มันหายไปเลย มาแล้ว มาสิ สายปืน โอ้มันยิง โอ้กดผิด เกือบนอนลงโอ้ แม่นจังวะ คือเปิดเป็ด มาใช่ลบ โอ้ชัดชัดชัดเย้โอ้ยทัดเลย ฮะ เอาเอาโป จำชื่ออะไรครับ โคโดนทุกนัด ใครโปใครโปใครโปว่าจะมาเล่น เจอโป ใครใคร โปอยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้ไหมว่าใครโป ก็แน่ว่ามันเป็นคนใช้ปืน เรื่องคนละ เคใช่ปะ เคอะไรสักอย่างเนี่ย เนาะ ใช่ น่าชัดๆเลย เล่นโปรแบบนี้ไม่กลัวหรอครับ ไปก่อนยายเซิร์ฟ ไม่รู้ว่าจะเล่นแมปใด อะไรดีเลยมาเล่นแมปที่ผมไม่ค่อยได้เล่น ก็คือคิงคีดนะครับ นะคะหัวไปตกคนแบบ มีผลอะไรใครบ้าง กับมันมีผลดีๆใครบ้างโนไม่ใช่ ชาโดว์เงา ทอนตามคอนเซ็ปต์เดิม L เจ้า เขาบอกให้ L ก็ L
บักกัปตัน กัปตันไม่หนีกันนะ โอ้ยเพื่อนไม่รู้กันว่านี่เนาะ กัปตัน กัปตัน ไม่เจออะไร
ไป
แล้ววะ
เด็ก ไปไปไป
มันจะได้ ค่ะโอ้ยไอ้กัปตันเมาค่ะเมื่อผ่านที่รถเข้าที่รถ ไอ้ที่รถไอ้น้องที่รถ ไอ้เกิดที่หลัง ไอ้แง่น้องเออ
ไปไปเอามัน เอา ตีไม่ได้ มาดีกว่าเปลี่ยนแมป ก็ตัดภาพมาที่ All Star นะครับ ก็ จะไปลงเอา damage เล็กน้อย ย้ำว่าเล็กน้อยนะ ไม่ใช่มากนะ เอาตัวอะไรออกดีอะ ข้าม นี่เมื่อเลือกเกมไม่ได้เราก็มาดู YouTube ถามว่าทำไมต้น All Star ทำไมอ๋อ เบื่อ มาดูคนอื่นดีกว่า ดูไหนดีนะ เดี๋ยวพี่ตุกก็ไม่ใช่ เลียวพี
ผมไม่ใช่คนฉลาด คือไม่ได้หมายความว่าผมโง่นะครับ แต่ผมหมายถึงว่า
หรือว่าโหลด Free Fire มาดี
ก็ไม่ได้ฉลาด ที่พูดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าสมองผมเนี่ยได้ทำให้ผมเจอเรื่องน่าอายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนซึ่งมันก็กลายเป็นความทรงจำที่หลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
ถึงเหตุการณ์มันจะผ่านมานานมาก
เกมดีกว่า มาที่แต่งตัวอยากได้ อยากได้ แต่ ไม่มีตังค์ เก็ตเล็ก เฮ้ยอันนี้เท่ นี่เท่มาก เติมให้หน่อย นี่คืออะไร อ๋อ กระตุกจังเลย ตัดภาพไปตอนนี้หาเกมเจอเลยแล้วกัน ทุกคนหรือว่าเราจะ ไป โหลดเกม Free Fire มาเล่นดีที่จริงผมเป็นคนเคยเล่น Free Fire มาก่อนแต่ว่าเลิกเล่นไปเพราะ เบื่อ ครับ ไม่ค่อยได้เล่น มาเรามาจัดกองทัพกันดีกว่านะ ตอนที่เราจะใช้น่าจะเป็นโหนดดำดาวแล้วเราตัดภาพไปตอนที่จัดเสร็จเลยแล้วกัน เซตที่ผมใช้ใช้นะครับก็จะเป็นเซตนี้นะ คิดมั่วๆแหละเดี๋ยวหนึ่งกันขอหาคนแบกก่อนว่าตัว เอ ผม ไม่มี ตอนนี้นะครับเราก็ตัดภาพมาตอนที่เข้า นะครับกลัวจะหาเจอ โอ้ทำไมเลือกด่านเนี้ย ไม่เอาด่านน่องไก่เหรอ เอ้า ก็อืม มาที่ตอนนี้นะ ไปไปไปข้าม มาที่เว็บเก็ตนะครับก็ลืมวางเซเบอร์แล้วพอดีว่าอัพบุ๊กมาเพลินเป็นไรลืมวางเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันที่เว็บสามสิบนะครับ
ปลาหมึกครับ อย่าเพิ่งบายนะ
หนึ่งอะทำไงอะ
ตามดูอย่าเพิ่งบาย
มาที่เว็บยี่สิบเก้านะครับก็ตัดไปสักไกลเลย น่ากลัวคลิปนี้มันยาวอ่ะ สรุปครับบ้านแตกเพราะว่าตัวแอร์เข้าบ้านก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ ปิดคลิปเลย